ต้องได้มีครอบครัวนะได้
เห็นบ่ช่วงแม่ แม่หมีหยอกเพิ่นใส่แตงโมค่ะ เพิ่นก็ยัง ไปทางแตงโมพุ่นเด้ แตงโมให้แม่มันหั่นดิ บ่ให้เหย้าใส่
เป็นอย่างมันบ่มักแตงโมเนาะ
มันบ่มากมันบ่มาก
ว่าเท้าบอก
เท่าแล้วเนาะ เธอบอกว่ายี่สิบหกปีเนาะ
แต่มันครบแต่ละคนที่มือนี่กันหน่อย
อ้าวคบคนคู่มือนี่คู่มือนี่มีสีสันนะ
อืมสีสันกับอะไรมีอายะมีแต่ละไกเน่งอิดบ่าวบ่เนาะ
เจ้าบ่ได้มีสีสันเจ้ามีแต่ให้ตะกร้าให้นาเด้ บ่อิดเบ้าเด้อิดคนมีสีเลยเฮ้ย คนมีสีมีเงินเดือนให้มันกินเนาะ
อิดบ่าวอะไรก็มีประมีตะลิง
เอาปลาละจะได้เปิดกระลิงเจ้าก็บ่ให้ข่อยปลาละกับปลาละเจ้า
เออ
อันนี้เงินเดือนออกที่แบ่งให้
เออ
แม่นละวะ
เอาให้วันนี้ก็เหนื่อย
เขาไม่ได้ใจดีเอาให้ใครทุกวันหรอก
แล้วราคาอ่ะแล้วใครเอาให้มันล่ะสะเทิม
มันบอกว่ามันจะไปหาคนเอา
เหรอ
มันว่า มันจะให้ใครไม่รู้เดี๋ยวมันไปหาคน
ผัวมันล่ะ แล้วผัวมันล่ะ
ผัวมันทำงาน อยู่งานวัดเหรอ มันดูน้ำเมมันก็ง่ายดูน้ำเท่าง่ายแต่ว่าช่วงนี้มัน ดูน้ำคอยดุแล้วมันติดแหละนะ
บอก
มันก็ใครแน่
มันใหญ่ทำใหญ่แล้วมันจักคนหรอบอก
ห้าเดือนกว่า
อ่า มันหูจักคนหรอบอก
จักแล้ว
อ่าโยกได้อยู่ได้เข้าเมื่อกันลงมาเหรอ
ยายอยู่ห้อง
อย่าลงบด
ไหนอยู่ทางไหน
มาเด้อเข้าห้องค่ะ
ยังเจ้าเมื่อจ้าคือเพื่อนไม่แล้วนะ เนี่ยน้ำบูทไป บอกว่าเขาชื่อ
นมบุมีออยเราไม่ได้ไปนมบูด
อ่า จ้าเป็นลมแล
จ้ามาน่ะลุง้ลุงเจ้าเมื่อยน่ะ
ว
เกี่ยวข้าวมาซอยเอ้ยน้องค่ะ มาซอยเอ้ยน้อง
อยู่ห้องน้อยๆ
ไอ้ยาแม่ลาดนี่เด้ยายเหยียบ
นี่
แดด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 
ไว้ให้อยู่นี่
เป็นมาเลยนะ
บ่ไหวบ่ไหวค่ะแดดแห้งขนาด
ยายเหยียบไว้ให้อยู่นะ
เป็นมาแล้วนี่นี่ นี่
ระวังไอ้เบิ่งแตนเนี่ยนะยายเอ้ยแตนตอดดากได้
นี่
เดินตอนอีพี่
โอ้เด้อ
เออมันจังใหญ่มันจังเตานมบูดแน่
แม่นบอกเมื่อเป็นพวกในช่วงเขาได้มันเฮ็ดหยังเนาะอี
เออ
อ่า
ไปไว้ได้หัน
กระเป๋าสีชมพูนะมาเห็นยังนางบ่ได้มีหยัง
โยกอามาเบิดเลยเนาะอามาเลย
มาป้าอิดวันเดียวกันก่อนป้า
ให้มันมาหยีกับเพี้ยนมัน กระเปียวกระเปียว
นี่เดี๋ยวห่มนี่เป็นเหยียบไว้มือคอย
ปล่อยโฮมโฮมโฮมลูกแล้ว
เออเขาห่มเขาห่ม
แล้วได้ก็เสร็จแล
เฮ็ดให้มันแปลนโลด้หันหกก็ได้ห่มเท่าเอ้ย
วมาเข้าโฮมเนาะเนี่ยแป้นอะไรบ้านี่
เอาใส่น้ำโคกอยู่ใส่เด้อ
เพิ่มพลังละ
น้ำโคกเนี่ยกระเป๋าอีน้ำโคก
เปิดออกก่อนหมวกนี่ก็คิด
เอาออกมานะน้ำ
ดามทัน
ใช้กระจอกกระจอกเจ๊
โคกเลยบัดหมู่บ่เห็น
กระจอกพลาสติกเจ้าเนี่ยทุ่งเนี่ยทุ่งกี่โอ้โอ้แตกค่ะ
หาอยู่ไสเด้อ โอ้โหเอา
อ่ะ
แตกแล้วเนาะมันจังได
เอาแต่แตกได้ข่อย
อายะ
เอามากินบ่หมดดิ เอาบ่กินบ่ ร้อยเพิ่มเบาหวานอยู่บ่
มี
โอ้กินแล้วกินแล้วพอแล้วกินหลายแล้ว
มีหวานเย็นนะคะ มีหวานเย็นด้วยเฮโรบอย
แตกแล้ว
สีแดง
ภาพดีมากเลย
สดชื่นสดชื่นแซ่บแซ่บ
เจ้าภาพดีมากเลย
อ๋อเจ้า
อากีได
นะ แถมนี่
นี่จะเอามาเอียดเอียดในกะมีในกะมีฮะเอามาเอียด
กินมีแห้งหึบ่เอา
อีตมะกินบ่หมดแล้วแบ่งกันกินนะเอาแก้วมา
มีแหงมีแหง
นี่เล็กก็เปิดจะก็มีเอ้า
มันซื่นใจเลยเนาะมันเย็นๆเนาะ
อ้ายมีแหงอีหลี
เออ บัดนี้ละไผก็อัดวันเย็นในรถบัดนี้เนาะ
เอาลูกนะนี่เด้
บ่พูดเลยล่ะไปบอกยายจิตเนี่ย
จอกน้อยเขา
บอกยายจิต
ให้เราอัด ให้เราซื้อดีโดฮันเด
จะบอกให้เราซื้อดีโดบอกเราซื้อน้ำแข็งก่อน
ว้าย
เสือเสือหัดคอขอขอเปลี่ยนสารก่อน
มันร้านค้ามันไกลมันไปซื้อบ่ได้
ตั้งงานเราก็
ข้าวน่ะละโป
ข้างหน้าไว้ข้างหน้าเฝ้า หัดคอได้บ่
ไม่บางคนก็ฮัดข้อก็มีเด้อ
นี่เลือดอันเจาะมือ
อันอันหัดคออีนี่นะ
ใจหนักปักมือคอยทวงจะเศร้า
ใส่กระเป๋าไว้เออบ่มี
บ่ดอก
ใส่กระเป๋าไว้
อยู่อยู่นครพนมเขารับงานอยู่ได้พนักงานโรงแรมได้เสีย
ฮะ
เดือนละเก้าพันหมื่นผมบอก
นครพนมบ่
แต่ผัวเธอจะให้ไปหรือเปล่านะ
อายุเกินค่ะเขาไม่รับ
เขาเอาเอถึงสี่สิบ
ก็มันเกินแล้วนี่
บอก
มันเกินไปตั้งห้าหกปีแล้ว
ว้าย
เอารุ่นรุ่นอีแก้วเนาะ
สี่สิบสี่
สี่สิบเท่าไหร่สี่สิบสาม
ห้า
สี่สิบห้าเจ้า
โอ้
พลาดแล้ว
เขาไม่เอาแล้ว
พลาดจุดมีข้อเหรอ
ไม่บางทีมันก็บัตรเลทกว่านั้นก็มีมีเยอะ แล้วก็มีงานอยู่สวนอีกผัวเมียอีก เอาแพ็คคู่อยู่นครพนมนะ
บ่บึเปิดละครูอีเสกไปเอิ้นละ
นี่
เอิ้นละอะไรอีตะดงโอนโอนทีซองไล่ตัว
นี่
สิได้แปลงปาล์มที่ตัดตั้งหกไร่
โอ้ยสงสารอีอาอีหันแน่อีดาแน่
เอาไปนั่นนะลูกคอยนะ
บ่ได้บ่ได้ว่าให้เอาไปหรือบ่เอาไปได้
กำลังติดหมู
มันโดดเรียนไปลงหม่องนั่นไปลงหม่องนี่สงสารมันอยู่
ให้มัน
เห็นบอกบอกฟุกบ่จบ
ให้มันอยู่นี่มันบ่อยู่เนาะเอาไปนะข่อยบ่ปล่อยอีกละลูก
บ่แม่นให้อยู่แบบง่ายไปง่ายมาเหรอเออ
เออแม่เฮ็ดตัว
บ่แม่นว่าหยังเลย
ให้มันจบหกสักคนแข่ง
ของว่างเยอะแยะเด้อ
บ่จบยานบ่ยานบ่จบอยู่ดอกพกค่ะ
เปิดฟ้าไว้ได้มาหุงได้มันมีกลิ่นคือกันได้แดดแบบนี้
เจ้าก็มีเหงื่อข่อยคือไป
แบบ
เพิ่มเข้าไปความดัน
ขนมในกระเป๋า
ข่อยเหงื่อไหลได้เปียกบ่ได้
โคกคันก็ออกมานะพากันกินนะสู้กันกินนะเป็นละลี่เห็นยังในกระเป๋าฮาน
บ่ได้ได้ขอจะเอามือกินเฮือนได้
แล้วแต่เจ้าพ่อใหญ่นมบูด
เพราะว่าจะให้ยายจะเมื่อยบ่จนหนวดอันนี้
แล้วแต่เจ้าพ่อใหญ่นมบูด
ข้อต้มนอนล่ะ
บาดนี้เพื่อสิเพื่อเพื่อสิมาหาเฮาบัดบ่แห้งได้ปีหน้าบ่ได้บาด
เจ้าเด้อเจ้า
อืม
มื้อเช้านี่ข่อยพัวข่อยหนวด
เอาแล้วไอ้พ่นพี่นาคุณมาเจอกัน
ปีหน้าบ่ได้บาดนี้
ก็จะปีนะด
ยายอ้น
ำดำหน้านี่ก็มาอีก
ดำหน้าละบ้านกันขึ้น
เกิดอายุบ่ยืนตายก่อนเฮา
ตายก่อนก็ยามัน
บอกว่าลุงเลยกูมือนี่
นั่งก็ได้นั่งก็ได้ไอ้นั่นได้บ่เห็นบอกพ่อใหญ่ขาวหั่น
อืมแล้วเมื่อยตาย
เออเฮสโตกได้แดดร้อนแบบนี้ได้
เย็นแล้วได้น่ะเย็นอยู่แล้วเย็น
เขา
เงียม
เขาเข้าห่มเลย
เข้าห่มเลยก็เย็น
ห่มน้ำเฮาพ่อมัน
ก็เย็น
บักหุ่งก็เย็นอยู่
แม่ก็ได้เจอดอกจักโมงถึง
จักเบิ่งบ่ได้ค่อย
สิบโมงสี่สิบ นี่ใกล้สิบเอ็ดโมงแล้วเจ้าถือว่าแต่
แล้วเนาะ
เออเจ้าต้องเบิ่งเวลาน้ำว่าที่เสาเมื่อย
สะเมื่อยค่ะสะเมื่อยสะเมื่อยเกี่ยวข้าว
โอ้คนบดให้ในเท้า
ปอพ่อใหญ่นมบูดเบิ่งข้างหลังนี่คือผู้บ่าวเนาะยายเนาะ
เปียกหมดเลย
เออเบิ่งข้างหลังนี่คือผู้บ่าวได้ให้ห้อยกระเป๋าเอวได้
เสื้อคอยเปียกหมดเลย
เออเฮ็ดอันตันอยู่ได้ลาวเด้
ข่อยมาอยู่บ้านน้ำหนัก
เบิ่งข้างหลังบ่คือน่ะเนาะคือบักเอกเนาะ
ก่อนเจ้าอาเท่ากับมาตึดตาเท่าเนาะ
อืม
อีนาง หันละเนย
เอานี่ละโฮมละไปยืนอยู่หั่นแหละ
นั่งใกล้เมียนะ
เกี่ยวข้าวเราไปอยากพักดน
สุยืนล่ะลุงเมื่อยละนั่งก็นั่งพัก
พี่นั่งโฮมสิ
ไปเออไปนั่งกระจูกระจีแน่จะได้ถ่ายลงคลิปนี่
ให้กระเจ้าอิจฉานี่นี่
เออ
คู่ฮักคู่แพงนี่
แมน
อืมมีไผฮัก
คู่ฮักคู่แพงคู่ทุกข์คู่ยาก
หรือคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากมาบนนำกัน
แม่เลย
ให้นั่งไปให้ยืนอีก
กัดก้อนเกลือ
นั่งก็ได้นะลมพัดให้เล่าละยืนให้ลมพัดนะ
กิน ออกที่หมวก โอ้เย็นมีแห้งออก
ก้อนเดียวลม
หวานเบอร์
ผู้เจ้าไปยืนโลดตัวค่อยจะเอาล่มนี่
ล่มขึ้นไป
ดูละ
มันยืนเฉพาะกลางนี่นะมันตั้งทับมันก็ล่มก็ล่มแต่มันล่มเป็นลาย
พักค่ะพักเมื่อยแดดแดดแดด แดดเก้าโมงสิบโมงแดดขนาดเลย
เฮ็ดหยังก็บ่กิน
กินหลายบ่ได้เวลาก้ม
เขาล่มค่ะล่มกับบริให้ใหญ่ก็ให้น้อย
นึงเลย
มาค่ะเกี่ยวข้าว
มีแต่สิกิน
ทางคุณใช้รถเกี่ยวหรือคนเกี่ยวคะเกี่ยวข้าวตอนเย็นไปลอยกระทงค่ะ นะคะ มาเกี่ยวข้าวซอยนี่นี่เป็นลมและฮ้อน
ให้บังมอดกินนั่นเป็นยังให้แต่คน
ใช่หมดกินมันก็ฮู้จักอยู่
ให้บังมอด
ได้หมด
เออ เอาไปพูด
กินรถละ
ไปส่งมาเออ
ปะเอารถ มันมันก็เห็นอยู่
เห็นก็บ่กล้ากินนะแม่บ่บอก
เอามากินให้มัน
นี่ได้มองมันมันอยู่ใส่
อยากคนหลายอยาก
ลูกยานแม่มันบ่แม่น
มันบ่ได้ย่านแม่ย่านแขก
ย่านแขก
นี่ก็ไม่ยิ่ง
เออมันยิงก็อย่างนี้ได้อีหยังอีหยังลูก
นี่แต่ผู้เฒ่า
ก็เว้าเต็มปากพ่อใหญ่นมบูดมีแต่ผู้เฒ่า
เกรงใจข่อยแน่
ข่อยเป็นผู้บ่าวเขาก็บ่อยากมา
เกรงใจข่อยแน่
เออนี่แหละผู้สาวรุ่นนี้แหละพอดีแซ่บ
อืม
รู้งาน
ซุมือนี่ก็บ่ได้เอาเด้อผู้สาวก็เอาไม่ห่างบ่เด้อ
อืมไม่ห่างมหาเสน่ห์เนาะ
ปังมันให้มัน
ไม่ห่างเป็นงานเด้อ
ร้อยเอาให้ลุงให้อ้ายเจ้าไปให้บังมอดในขนมค่ะ
ไม่ห่างหันในค่าดองแพงๆเนาะ
มันมากินน่ะลุงเอ้ยปะไว้นี่นะ มันมากินมันกินมา
เออคันมันกิน
แม่ห่างกันเป็นทุกอย่างเด้อเด็กหน่อยเขาต้มแต่มาม่าเด้อพากินค่ะ
แมนโอ้ยเว้าถึกอีก
เออไปให้หลานเนี่ย คือกันนะ
เกี่ยวข้าวก็เป็นเด้อแม่ห่างหัน
ยังใส่เรือเอาไป
ตำบักแตงก็แซ่บเด้อ
เราอยากเราอยู่นำกัน
เนาะ ตำบักแตง
เราอยากคุยกับหลานเราได้
ตำบักแตง
ตำบักแตงตำบักแตงก็แซ่บเกี่ยวข้าวก็เป็น
จมโม
เอาผู้สาวหันกินแต่ต้มมาม่าได้
ข้างแซ่บขนาดอุ้ย
กินเมี่ยงตะไคร่เนาะ
ต้นหันน่ะคอยเอาไปกินกับข้าวแซ่บ
อ๋อโทษกินกับข้าวบัดนี้
เออคอยกัดจำ